สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมน้องในวันนี้นะครับผมนิยมพระเครื่องนะครับผมนิยมพระเครื่องนะวันนี้นะครับผมช่องนิยมพระเครื่อง EP ที่101นะครับผม EP ที่101นะครับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้รายการละ300บาทนะครับผมรายการละ300บาทมีค่าจัดส่ง50บาทนะครับผม3องค์น้องส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับผมอุ้ย รายการละ300บาทนะครับ วันนี้มีสวยๆก็เยอะอยู่นะครับผมวันนี้มาใหม่นะครับผมวันนี้เรามาเริ่มกันที่ รายการที่1เลยนะครับ รายการที่1จะเป็นหลวงพ่ออีนะครับผมหลวงพ่ออีนะวัดสัตหีบนะครับผม หลวงพ่ออีนะครับพี่ๆหลวงพ่ออีนะ นี่นะครับผม รายการละ300บาทนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่2นะครับผมนะรายการที่2จะเป็นนารายณ์นะครับผมพระกุนารายณ์ทรงปืนนะครับผมรายการที่2นะครับผมนี่นะ ไม่ชัด ต้องหาผ้าเช็ดกรอบไม่ให้ละ นี่นะครับผม รายการที่2นะครับ ต่อที่รายการที่3ครับพี่ๆรายการที่3จะเป็นพระพุทธ25ศตวรรษนะครับผม รายการที่3นะครับผมนี่นะรายการที่3นะครับ ต่อที่รายการที่4นะครับผม รายการที่4จะเป็นพระร่วงรางปืนนะพี่ๆนะพระร่วงรางปืนนะครับผมรายการที่4นะครับผมรายการที่4นะ ต่อที่รายการที่5นะครับผมพระปิดตาจัมโบ้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะ พระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการที่5นะครับผม ฝากพี่ๆนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามน้องหน่อยนะครับผมเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่6นะครับผม นี่นะครับผม รายการที่6จะเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับผมนี่นะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับรายการที่6นะครับผมรายการที่6นะครับ ต่อที่รายการที่7นะครับผมรายการที่7นะพี่ๆนะจะเป็นพระซุ้มกอไม่มีกระหนกนะพี่ๆนะ พระซุ้มกอนะครับนี่นะรายการที่7นะพี่ๆนะครับผมรายการที่7นะครับ ต่อที่รายการที่8นะครับผมรายการที่8นะ รายการที่8จะเป็นงานลงยาเลี่ยมกรอบเลเซอร์นะครับผมรายการที่8หลวงพ่อกันนะครับผมนี่นะ เหรียญพ่อกันนะครับผม นี่นะครับรายการที่8นะครับผม ต่อที่รายการที่9นะครับผมรายการที่9นะ รายการที่9จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรายการที่9นะครับผมรายการที่9นะ นี่นะครับ ต่อที่รายการที่10นะครับผม รายการที่10จะเป็น รูปหล่อนะครับพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะรายการที่10นะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหลวงพ่อเดิมรายการที่10นะครับ ต่อที่รายการที่11นะครับผมรายการที่11นะ รายการที่11นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเขาเรียกมาแบบนี้เลยนะน้องก็ เหมามาแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่11นะครับผม นี่นะอุ้ยไม่ชัดเลย นี่ครับรายการที่11นะครับผมพระสมเด็จนะครับผม สมเด็จวัดระฆังนะครับผมรายการที่11นะครับ ต่อที่รายการที่12นะครับผม รายการที่12จะเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ พระปิดตานะครับผมพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับผมนี่นะ พระปิดตานะครับ นี่นะครับผมรายการที่12นะครับ ต่อที่รายการที่13นะครับผมรายการที่13นะน้องอาจจะไปเรื่อยๆนะครับผมรายการที่13นะ นี่นะครับผม นี่จะเป็นหลวงพ่อทับนะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนง ไม่ใช่ครับหลวงพ่อทับวัดทองนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับผมรายการที่13นะครับผมชัดไหมพี่ๆกล้องจับอยู่ รายการที่13หลวงพ่อทับนะครับผมหลวงพ่อทับวัดทองนะครับผม ผมได้มา2เหรียญอะได้มา2องค์อะเนี่ยครับ รายการที่14ก็จะเหมือนกันนะครับผมหลวงพ่อทับนะครับ พระปิตาหลวงพ่อทับวัดทองนะครับผม นี่นะ ไม่มีกิ่งผมจะเขย่าเพื่อ <laughs> รายการที่14นะครับผมก็จะเป็นหลวงพ่อทับเหมือนกันนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่15นะครับผมรายการที่15นะครับผมจะเป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการที่15นะครับผมรายการที่15นะพี่ๆนะ ต่อที่รายการที่16นะครับผมวันนี้เขาน่าจะเอาไว้แบบสำหรับแบบ เดี๋ยวผมเช็ดกรอบก่อนนะต้องหาผ้าละ อุ้ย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  โอ้ผ้าร่วง อันนี้รายการที่16นะครับผมวันนี้จะน่าจะเลี่ยมไว้สำหรับแบบ ตั้งหน้ารถนะครับผมรายการที่16นะครับผมหลวงพ่อเงินนะเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะครับผมเอาไว้ตั้งหน้ารถนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่16นะครับผมรายการที่16นะ ต่อที่รายการที่17นะครับผมพระผงสุพรรณนะ พระผงสุพรรณนะครับผม รายการที่17นะครับ ต่อที่รายการที่18นะครับผม นี่นะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผม นี่นะครับรายการที่18นะครับ แล้วก็ต่อที่รายการที่19นะครับผมจะเป็น พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ๆนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนื้อว่านนะพี่ๆนี่นะ ลงรักปิดทองมานะครับลงรักมาเพื่อแบบ รักษาเนื้อนะครับผมรักเริ่มหลุดล่อนตามกาลเวลานะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่19นะครับผม ต่อกันที่รายการที่20นะครับผมรายการที่20แล้วนะ รายการที่20จะเป็นพระปิตานะครับผมพระปิตาหลวงพ่ออีนะพระปิตาหลวงพ่ออีนะครับผม นี่นะ ดูเนื้อนะครับเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อเมกะพัดนะพี่ๆนะ น่าจะเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่20นะครับผมรายการที่20นะครับพี่ๆ ต่อที่รายการที่21นะครับผมรายการที่21นะนี่ หลวงพ่อทบนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทบนะครับผม แต่กรอบลายหมดแล้วแหละ เหรียญหลวงพ่อทบนะครับ นี่ หลวงพ่อทบชนแดนนะครับผม แต่นี้น่าจะออกวัดนอกนะครับ วัดอะไรเนี่ยวัดช้างเผือกครับ อันนี้น่าจะออกวัดช้างเผือกนะครับผมไม่ได้ออกวัด นี่นะครับ นี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่21นะครับผม ต่อที่รายการที่22นะครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมนี่นะ รายการที่22นะครับผมต่อกันที่รายการที่23นะครับผมจะเป็น เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมนี่นะเรียม3ห่วงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเรียม3ห่วงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม มีแก้วสารพัดนึกอยู่ด้านล่างด้วยนะครับรายการที่23นะครับ ต่อที่รายการที่24นะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวด นี่นะ หลวงปู่ทวดนะครับผมรายการที่24นะครับ ต่อที่รายการที่25นะครับผม รายการที่25นะครับผม รายการที่25จะเป็นพระ นี่นะครับผมจะเป็นพระ ก็จะเป็นพระอุปคุตนะพี่ๆนะ ไม่มีกิ่ง ถือดอกบัวแบบนี้นะครับผม แปลกๆนะ นี่นะ อันนี้น้องไม่ทราบแล้วกันเนาะน้องไม่ทราบที่น้องไม่กล้า confirm นะ เดี๋ยววันหลังจะหาข้อมูลมาให้นะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่25นะครับผมรายการที่25นะครับแป๊บนึงน้องขยับ ไปกันต่อเลยนะครับไปกันต่อที่รายการที่26นะครับผม รายการที่26จะเป็น พระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะ นี่นะ เนื้อแบบนี้เลยนะครับ รายการที่26นะครับรายการที่26นะพี่ๆนะ ต่อที่รายการที่27นะครับผมรายการที่27นะครับ รายการที่27นี่จะเป็น พระชัยวัฒน์นะครับผมพระชัยวัฒน์นะพระชัยวัฒน์หลวงปู่เอี่ยมนะนี่นะครับผมน้องหยิบมาก็ประมาณนี้เลยนะครับพระชัยวัฒน์หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่ นี่นะครับรายการที่27นะครับ ต่อที่รายการที่28นะครับผมรายการที่28นี่ หลวงปู่ทิมนะครับเอ้ยน้องแกะกรอบก่อนนะ นี่นะครับผม รายการที่28นะครับผมเดี๋ยวให้น้องให้ดูแบบนี้เลยนะครับ เหรียญนั่งพานนะครับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะ รายการนี้นะครับผมรายการที่28นะครับผมนี่นะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะ รายการที่28นะครับผม เดี๋ยวน้องเก็บผักก่อน ต่อที่รายการที่29นะครับผมรายการที่29วันนี้เหมือนจะได้พระปิดตามาเยอะนะครับผม นี่นะ พระปิดตานะครับผมอันนี้จะเป็นพระ ปิดตาที่ไหนเนี่ย อันนี้รายการที่29นะครับผมเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะแต่น้องก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะ น่าจะเป็นหลวงพ่อทองหรือเปล่านะครับผม อ่ะรายการที่29นะครับผม ต่อที่รายการที่30นะครับพี่ๆรายการที่30นะ นี่นะหลวงพ่อเงินนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมนี่นะรายการที่30นะครับรายการที่30นะพี่ๆนะนี่นะ สวยๆดูสวยๆเลยนะครับรายการที่30นะครับพี่ๆ ต่อที่รายการที่31นะครับผมหลวงพ่อเพชรนะอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับผม หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงรายการที่31นะครับพี่ๆนะรายการที่31นะครับผม ต่อที่รายการที่32นะครับพี่ๆนะรายการที่32นะครับผม รายการที่32นี่จะเป็นพระ สยบไพรีนะครับผมนี่นะ ไม่ใช่ขอโทษทีครับพี่ๆพระไพรีพินาศนะครับผมพระไพไม่ใช่สยบไพรีพระไพรีพินาศนะครับผมนี่นะ ผมไปดูหนังเยอะแล้ว รายการที่32นะครับ นี่นะเอากล้องก็ไม่ค่อยจับ ต่อที่รายการที่33นะครับผม33จะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับผมนี่นะ พระกริ่งชัยวัฒน์ไอ้ไม่กิ่งนะพี่อุดมาให้เฉยอุดน่าจะเป็นอุดมวลสารมาครับ นี่นะพระชัยวัฒน์นะครับผมอันนี้จะหล่อประกบนะพี่ๆนะ รายการที่33นะครับผม ต่อที่รายการที่34นะครับรายการที่34นะ อันนี้จะเป็นพระกรุ นี่นะพระกรุนะพี่ๆนะ แต่เนื้อสวย เนื้อสวยครับพี่ๆ เนื้อสวยเลย ตามกาลเวลานะครับรายการที่34นะครับผมจะเป็นพระเม็ดขนุนนะครับผมพระเม็ดขนุนนะครับ หนึ่งในเบญจภาคีนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นซุ้มกอแล้วนะครับรายการที่34นะครับ ต่อที่รายการที่35นี่สมเด็จ แกะงานะครับผมนี่นะ สมเด็จแกะงานะครับ เหมือนผมลง EP ที่แล้วคนตามหากันเยอะนะอันนี้มาใหม่นะครับผม รายการที่35นะครับ ต่อที่รายการที่36นะครับผมนี่นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผม รายการที่36นะครับ ต่อกันที่รายการที่37นะครับผมจะเป็นพระรอดนะครับผมพระรอดลำพูนนะ โอ้แต่กระเทาะมีบิ่นมีกระเทาะนะพี่ๆนะ นี่นะพระรอดลำพูนนะครับมีบิ่นมีกระเทาะนะ รายการที่37นะครับ ต่อกันที่รายการที่38นะครับผมรายการที่38จะเป็นหลวงพ่อฉุยนะครับอุ้ยกรอบลาย นี่นะครับหลวงพ่อฉุยนะครับ อุ้ยล่วงเยอะ นี่นะครับหลวงพ่อฉุยนะอาจจะไม่ชัดนะพี่ๆนะอยากขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์น้องได้เลยนะครับผมรายการที่38นะครับ รายการที่38นะต่อที่รายการที่39นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผม เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่นะ นี่นะรายการที่39นะครับผมรายการที่39นะ ต่อที่รายการที่40เลยนะครับผมรายการที่40นะ รายการที่40นะครับผมสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่นะ ดูเนื้อนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ รายการที่40นะครับ ต่อที่รายการที่41นะครับผมรายการที่41เหรียญฉรุหลวงพ่อกันนะครับเหรียญฉรุหลวงพ่อกันนะพี่ๆนะนี่นะรายการที่41นะครับรายการที่41นะครับผม ต่อที่รายการที่42นะครับ42นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผม นี่นะครับรายการที่42นะครับ ต่อกันที่รายการที่43นะครับผมเดี๋ยวลองหา นี่เหรียญอะไร อันนี้เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมหรือหลวงปู่เอี่ยมนั่นเองนะครับผม นี่นะครับน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกๆนะครับผม องค์เก่าด้านหลังยัน5วัดสะพานสูงนะครับผม เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะผมขออนุญาตเรียกหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมรายการที่43นะครับ ต่อกันที่รายการที่44เดี๋ยวน้องลองอะไรแปลกๆก่อนนะ อันนี้น้องไม่แน่ใจไม่ทราบที่ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรนะเหมาติดมานะครับผมเหมาติดมานะ นี่นะครับ เป็นเงินหรือว่าอะไรน้องไม่ทราบนะครับผมรายการที่44นะครับ ได้มาสองอันเนี่ยแบบเนี้ย อันนี้รายการที่45เนาะ น่าจะเป็นเงินจีนหรือว่ายังไง ไม่แน่ใจนะครับผมรายการที่45นะครับ44 45นี่แปลกๆเลย อันนี้รายการที่46นะครับผมตะกรุดหลวงปู่สุขนะ ตะกรุดหลวงปู่สุขนะน้องขออนุญาตไม่แกะนะครับพี่อยู่ในกรอบแบบนี้ดีแล้วนะเดี๋ยวล่วงอีกรายการที่46นะครับผม ต่อที่รายการที่47นะครับผม47นะ นี่47จะเป็นพระปิตาฝังตะกรุดเงินนะครับฝังตะกรุดเงินหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการที่47นะครับ ต่อที่รายการที่48นะครับผม นี่48เลย อันนี้จะเป็นพระ นาคปกเหรอครับพี่ เป็นพระนาคปกนะเนื้อสีทองทองสวยๆดีนะครับ รายการที่ 48 นะครับผมเป็นรายการที่ 48 นะครับ ต่อที่รายการที่ 49 นะครับผมเป็นเหรียญพระพรหมนะครับผม รายการที่ 49 นะ จะเป็นเหรียญโล่เหรียญพระพรหมนะครับผมโล่พระพรหมนะ รายการที่ 49 นะครับผม ไปต่อที่รายการที่ 50 นะพี่ๆนะ รายการที่ 50 จะเป็นพระหูยานนะครับผม พระกุนะ <coughs> รายการที่ 50 นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมช่องนิยมพระเครื่องนะครับ นิยมพระเครื่องนะครับ มีทั้งหมด 50 รายการ EP ที่ 101 นะครับผมฝากพี่ๆเพื่อนๆ เข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามน้องหน่อยนะครับผมช่องทางการติดต่อก็ 0650411868 นะครับผม ID Line WASAN1868 นะครับผมสามารถโทรมาขอรูปเพิ่มหรือว่าสอบถามได้นะครับผมว่าองค์ไหนอยู่หรือไม่อยู่นะครับผม เผื่อมีลูกค้าปิดไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องนิยมพระเครื่องขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณนะครับ